เลือกสวยๆไปเลย
ต้น จะเลือกต้นยังไงไม่รู้มันมีต้น
เอาไป ดีทุกต้นที่ดีหมดเลย
เอาต้นใหญ่ๆหน่อย
ใช่
หนึ่งต้น
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่เขตทวีวัฒนาครับ ก็มีโอกาสดีครับ มีการแจกต้นทองอุไรครับ ทองอุไรมีประโยชน์มากครับ ไอ้ดอกนี่ใช้เป็นอาหารได้ เราสามารถนำดอกของทองอุไรนี่ไป ชุบแป้งแล้วก็ทอดอร่อยมากจิ้มน้ำจิ้มให้อร่อยหน่อยนะครับทำแบบไทยๆนะครับวันนี้ที่เขตทวีวัฒนาทำงานตามนโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ ก็มีการแจกต้นว่าต้นไม้ที่เป็นไม้ทองอุไรครับ เพื่อเสริมความงามให้กับแผ่นดินนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีสีเหลืองของ สถาบันของของ พระมหากษัตริย์เราด้วยนะครับ เป็นดอกไม้ประจำผู้ที่เกิดวันจันทร์ เอาทองอุไรไปเปิดไปปลูกไว้ที่บ้านจะมีโชคมีลาภมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต แล้วก็ดอกเอามากินได้นะครับแจกฟรีครับที่เขตทวีวัฒนานะครับช่วยกันนะครับมาเอาต้นทองอุไรไปปลูก เพื่อเพิ่มสีสันให้กับกทมของเราเพื่อเพื่อเพิ่ม เรียกว่า ไม้ที่ฟอกอากาศนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากวันนี้เราต้องมาเอาต้นทองอุไรไปแจกครับฟรีนะครับที่เขตทวีวัฒนานะครับ ตอนนี้มารับได้นะครับก่อนพันต้นไม้จะหมดเพราะหนึ่งล้านต้นครับ